โอ้ เดี๋ยวก่อนป้าโธครูยักษ์ ซุมื้อนี่ ห่มขาวใส่ขาวนุ่งขาว เข้าวัดฟังธรรมตัวนี่ มาแต่ไสมาแต่วัดบ่
มาจากวัดแล้ว
ไปจังหันบ่
มาแล้ว
เอาไปหยัง
ไปเก็บขวดเปล่า
ไปเก็บขวดเปล่า ห้วย มาบอกเป็นตาสังเถอะ วันไป ตักบาตรไป จังหันไปเพี้ยนมาแม่นตัวนี่ว่าได้ไปเก็บขวดเปล่า โอ้ โอ้ คักดีวะ เอาห้วย เอาสุดยางตัวหมอนี่แหม่ ป้าโถ ไปเจ็บมาแต่ใส่แน่ละนี่ ปาด ใส่สุดขาววานไปวัดพี่น้องกูก็ไปวัดยุ่นล่ะแต่ว่าวานไป ฟังเทศน์ฟังธรรม ไปจังหันไปเพี้ยนที่เห็นดอกบ่ได้แทบไปเจ็บบ่ขวดเป่าครับ เจ็บบ่ขวดเป่า โอ้โหได้หลายเติบด้วยนี่แหม่ โอ้คันไปวัดนี่ต้องใส่สุดอันนี้ที่ไป เพราะว่า คนจังสีมองภาพพจน์ดี ภาพลักษณ์ดีบ่ เออใส่สุดขาวนี่ยังคือไปวัด
แม่น
โอ้ บัดใดพี่น้องครับขันเพิ่นไปเจ็บขวดอยู่วัดนี่เพิ่นก็สีใส่สุดขาว ห่มขาวแบบนี้ละ หันไป โรงพักก็สิใส่สุดตำรวจตัวนี้ แม่นบ่ หันไปเจ็บอยู่โรงพัก โอ้ ไปเจ็บอยู่ค่ายทหารก็สิใส่สุดทหาร โอ้ฉลาดเรียหมอนี่แหมโพดโอ้เนาะ
หักเลี้ยวไปสักทีมึงก็ถอยของ
เอาถอยเบิ่งเอา
มึงหักไปทั้งปูกันหักบ่หักหน้าไปทั้งคุณเออนั่นน่ะ
เพิ่นสิโชว์นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้
โอ้
โชว์
เดี๋ยว มันจะตำถังนี่ไหม
เอาอ๋อสุดยอดบ่ต้องห่วงดอก
พอไปถอยไป
ถอยเอาถอย
ถอยซื่อๆ
ถอย ถอย เอา
มันจะตำตัวนี้ได้มึงเบิ่งทันทีก่อน ตำ
ตาม
เฮ้ย
ตามตามลังวะ
ถอย
โอ้แม่น
ถอยมา ตายหัวสั่นหัวคอน ฮอด นั่นเนาะฮอดน้องไข่กับนายบ่เนาะมื้อน่ะ เบิ่งโชเฟอร์เขาผู้สอนไว้พี่น้องเด้อ โอ้ ตก ตก ตก
ตก ตก ตก
โอ้ย เบรกแฮงแกะ
เออ
โอ้ย
โอ้
เอาถอย
ถอย ถอย <laughs> ปวดเนาะ
โอ้ย ปวดใจ
บาดโธ่ ครูยักษ์ ไม่ได้กินนม แต่ว่ามากินแต่ผู้เดียวแท้ กินแต่กับของแท้
เนี่ย
เออ
นม
ข่อยก็มากินเนี่ยในนมก็เลย เจ้าคือบ่ซื้อมาให้ข่อยกินนำแหน่
โอ้ย ข่อยมีเงิน 10 บาทนึงแม่
บ่ โอ้ มีเงินอยู่ 10 บาท แม่นบ่น้อ มันอยากสิแตกแต่เจ้าของบ่น้อ โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจ งามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินทร์ไม่ถวิลใยดี หลบลี้หนีเทวดา แล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนผวา นึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหนือคำจาง ปากคอคิ้วคาง ตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงพึงพายยั่ว ให้ชายหมายชม บัวตูมเต่งตึงเหมือนมีใครกลึง ให้สองเต้ากลม ยามไหวสะเทือนสะท้านทั้งกาย ใจหายทุกครา ทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้าจึงไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผม ถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ งามล้ำเหนือคำจาง ปากคอคิ้วคาง ตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงพึงพายยั่ว ให้ชายหมายชม บัวตูมเต่งตึงเหมือนมีใครกลึงให้สองเต้ากลม ยามไหวสะเทือนสะท้านทั้งกาย ใจหายทุกครา ทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้าจึงไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผม ถ้าได้ชม คงนับว่าบุญ